ผัดหมี่ซั่วยังไงให้หอมอร่อยเหมือนภัตตาคาร ตามไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเราก็มาลวกหมี่ซั่วกันก่อนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็นำหมี่ซั่วลงไปลวกเลยครับ เราจะจับเวลาเมื่อน้ำเดือดเต็มที่รอบที่2นะครับ เมื่อน้ำเดือดเต็มที่ในรอบที่2เราจะจับเวลาในการลวก3นาทีนะครับ เมื่อครบ3นาทีแล้วเราก็ตักออกเลยนะครับ เราก็ตักหมี่ซั่วออกแล้วก็ไปล้างน้ำเย็นเลยนะครับ นี่นะครับหมี่ซั่วที่ลวกตามขั้นตอนที่พาทำก็จะมีความเหนียวนุ่มกำลังดีประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เทกรองเอาน้ำออกเลยครับ เทกรองเอาน้ำออกแล้วก็พักไว้สะเด็ดน้ำทำขั้นตอนต่อไปเลยครับหมี่ซั่ววันนี้เราจะผัดใส่หมูแดงกับกุ้งนะครับ เราก็จะมาหั่นหมูแดงกันก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปครับ เบาไฟให้อ่อนๆนะครับ จากนั้นก็นำกุ้งที่เราหมักไว้ลงไปเหยาน้ำมันหรือว่าลวกน้ำมันเลยนะครับ วิธีหมักกุ้งสไตล์จีนผมลงคลิปไว้แล้ว เข้าไปดูในเพจได้เลยนะครับ เราจะลวกน้ำมันหรือว่าเหยาน้ำมันโดยใช้ไฟอ่อนนะครับ ลวกน้ำมันเราแค่พอสุกก็รีบตักออกเลยนะครับ จากนั้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันและทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ตักน้ำมันออกให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ จากนั้นแล้วก็หมี่ซั่วที่เราลวกไว้ลงไปในกระทะนะครับ จากนั้นเราก็คั่วหมี่ซั่วให้ออกกลิ่นหอมๆนะครับ นี่เป็นขั้นตอนแรกนะครับที่ทำให้หมี่ซั่วเมื่อผัดออกมาแล้วจะมีกลิ่นหอมอร่อยนะครับ เมื่อดูแล้วหอมได้ที่แล้วเราก็เทออกพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมาใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป น้ำมันเยอะไปก็ตักออกนะครับ จากนั้นก็เทไข่ไก่ลงไปเลยครับ เมนูผัดหมี่ซั่วนี่นะครับจะใส่ไข่ไก่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่สูตรนะครับ ในคลิปนี้ผมต้องการให้ไข่ผัดออกมาแล้วชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ ผมก็เลยกลิ้งไข่ในกระทะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่หมี่ซั่วลงไปแล้วเราก็ผัดให้ไข่กับเส้นเข้ากันแล้วก็ให้มีกลิ่นหอมนิดนึงนะครับ ต่อมาใส่เห็ดหอมซอยเส้น พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงจะเอาเมล็ดออกหรือไม่เอาออกก็ได้ครับ ส่วนที่เผ็ดที่สุดของพริกก็จะเป็นไส้ในสีขาวที่เห็นอยู่นะครับ ตามด้วยหมูแดงที่หั่นเตรียมไว้ ตามด้วยกุ้งที่ลวกน้ำมันเตรียมไว้ ขั้นตอนการปรุงรสชาติผมลืมกดถ่ายคลิปนะครับ รสชาติก็มีน้ำซุปหรือน้ำเปล่าเล็กน้อย ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ พริกไทยป่น แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงานะครับ จากนั้นก็คนให้ละลายครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ราดรสชาติลงไปในเส้นและเครื่องผัดนะครับ จากนั้นก็ผัดให้รสชาติเข้าเส้นกับเครื่องผัดดีๆครับ ในการผัดในช่วงแรกนี้เราใช้ไฟกลางพอนะครับ เมื่อเส้นและเครื่องผัดเข้าซอสพอสมควรแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกกับขึ้นฉ่ายลงไปครับ ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนครับ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันครับ จะให้ดีนะครับ การผัดในช่วงท้ายเราต้องเร่งไฟให้แรงๆนะครับ แต่หัวแก๊สของผมยังมีปัญหานะครับ ยังแก้ไม่ได้นะครับ แก๊สก็แรงได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อผัดไปจนถั่วงอกเริ่มสลบ เราก็เติมพริกไทยป่นลงไปตามชอบเลยนะครับ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน อีกแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ จะให้ดีในช่วงท้ายการผัดเราต้องใช้ไฟแรงๆนะครับ เวลาผัดออกมาแล้วจะได้หอมกลิ่นกระทะนะครับ แต่ถ้าแก๊สไม่แรงไฟไม่แรงอย่างของผมก็ไม่ต้องผัดเร็วนะครับ ใช้วิธีการผัดช้าๆนะครับ จะได้หอมกลิ่นกระทะนะครับ ผัดได้ที่แล้วก็จัดใส่จานเลยครับ หมูแดงที่นำมาผัดใส่หมี่ซั่วนี่นะครับเป็นสูตรหมูแดงที่ทำง่ายแต่หอมอร่อยมากเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะทำคลิปมาลงไว้ให้นะครับถ้าหากท่านไหนมาชมคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับจัดใส่จานแล้วโรยด้วยพริกไทยป่นแล้วก็จัดแต่งให้สวยงามนิดนึงครับเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับพิธีผัดหมี่ซั่วยังไงให้หอมอร่อยเหมือนภัตตาคาร